ตันอีกแล้วใช่ไหม
ใช่ นี่แหละ ที่บอก
อะไรอ่ะ
ตัวนี้คือต้องระวังเลยนะ ตัวนี้ใช้ดีมาก เดี๋ยวเรามาลองดูกัน มันต้องตักน้ำออกหน่อยหนึ่งอะคืออย่างนี้ อย่างนี้ก็คือไปหมดเลยนะ
จริงเหรอ
อืม เดี๋ยวดู ควันมันขึ้นแรงมาก
โอ้โห
นี่ แบบนี้เลย
เฮ้ยเหลือเชื่อ
ดูกระดาษเช็ดชู่ใช่ไหม
อือฮึ
นี่เทราดไปกระดาษเช็ดชู่ก็หาย หายไปหมดเลย ถึงได้บอกว่า ตัวเนี้ยมันแรงมากเลยต้องให้ใส่ถุงมือแล้วก็ระวังกลิ่นของมัน เห็นไหม แรงมากตัวนี้ถือว่าใช้ดีมาก แล้วเราก็ลองเปิดน้ำดู ยังมีไหม ไม่มี ไม่มีตัน
อือหือสุดยอด
นี่เลย ดีจริงต้องตัวนี้นี่ เคียร์ใช้มาหลายรุ่นแล้ว ตัวนี้ดีสุดแล้วตั้งแต่ใช้มา แต่ต้องระมัดระวังนะ เวลาใช้ใส่ถุงมือด้วย
ใครที่สนใจนะคะตะกร้าด้านล่างได้เลยอ้อข้อระวังนะคะอย่าลืมใส่อ่าหน้ากากปิดจมูกด้วยเพราะว่ากลิ่นค่อนข้างจะแรงเนาะ